จะเปิดร้านสักคิ้วต้องเตรียมเอกสารเตรียมตัวอะไรยังไงต้องมีเอกสารนู่นนี่นั่นอะไรบ้างหรือต้องทำอะไรยังไงบ้างคลิปนี้มีคำตอบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้า Cute Arts นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของว่า เนี่ย ถ้าเกิดเราจะเปิดร้านสักคิ้วเนี่ย เราจะต้องไปขออนุญาตอะไรที่ไหนยังไง ขอใบอะไรจดทะเบียนอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ติดตามข่าวสารของสาธารณสุขจังหวัดนะคะ หรือสาธารณสุขของเขตที่เราอยู่นะคะ ว่าเขามีการจัดอบรมของช่างสักยังไงเมื่อไหร่ที่ไหนนะคะ แล้วเราก็ไปอบรมใช่ไหมคะ พอเราไปอบรมนะคะ ในเนื้อหาที่อบรมนะคะ เขาก็จะบอกว่าในการอาจจะเป็นช่างสักเนี่ย ในการเปิดร้านสักเนี่ย ต้องจัดร้านอะไรยังไงนะคะ เครื่องมือเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็พูดถึงเรื่องการจัดร้านนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเรื่องการติดเชื้อต่างๆนะคะ พอเราอบรมแล้วเนี่ย เราก็จะได้ประกาศนียบัตรนะคะ จากสาธารณสุขจังหวัดนะคะ เราก็เก็บใบนี้ไว้ แล้วเราก็ไปที่ เทศบาลนะคะ ของเขตที่เราอยู่นะคะ ไปที่เทศบาลเพื่ออ่าขอใบอนุญาตใบนี้สำคัญนะคะ ใบ ประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประเภทสักเจาะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นใบสำคัญของร้านเราเลยนะคะ เวลาที่เราไปที่เขตติดต่อเรื่องนี้แล้วปุ๊บ เราก็ยื่นเรื่องยื่นเอกสารไว้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เราไปสอบถามก่อน เขาก็จะบอกให้เราว่าเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้าง เราก็กลับมาเตรียมเอกสารนะคะ ถ่ายรูปให้พร้อม เท่าที่ของอาจารย์ทำนะคะ ก็จะมีแบบว่า เออ เขาก็จะบอกว่าให้จัดร้านอะไรยังไง ต้องมีทางหนีไฟทางไหนยังไง แล้วก็เราก็แบบเหมือนปริ้นข้อความอะค่ะ ปริ้นกระดาษเนาะ ติดว่าโอเค ตรงนี้คือทางหนีไฟนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ว่า อ่า ทางเข้าออกทางไหนนะคะ แล้วก็ความสะอาดนะคะ เราก็จัดร้านเราเนี่ยให้สะอาดเรียบร้อย ถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะคะ ก็เอาไปยื่นที่เทศบาลนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตรวจที่ร้านนะคะ ส่วนความเขี้ยวของเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่พื้นที่ของ ของแต่ละ ของแต่ละที่ อ่า ของแต่ละเขตเลยนะคะ แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายก็เหมือนกัน เท่าที่ถามนักเรียนหลายๆคน หรือนักเรียนหลายๆคน อ่า พูดคุยกันมาเนี่ย รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ไม่เท่ากันนะคะ ก็ลองสอบถามดูแต่ละเขตของเรา แล้วก็จะมีอีกที่บางเขตอะค่ะ เขาไม่ค่อยแบบ ไม่รู้ว่าเราจะเรียกคำว่าอะไรดีอะ เขาไม่ค่อยแบบว่า ไม่ ไม่ค่อยมาตรวจร้านอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเขาแบบไม่มีใบเนี้ยไม่ ไม่ ไม่ได้ออกให้ แบบนี้ก็มีนะคะ ก็ต้องดูแล้วแต่เขตพื้นที่แต่ละคน แต่ว่าถ้าอะไรยังไงปลอดภัยที่สุดก็คือเราไปถามเทศบาลของเราก่อนเลยนะคะ ว่าโอเคเราต้องการจะเปิดร้านสักนะ ขอใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประเภทสักเจาะนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะให้รายละเอียดขั้นตอนอะไรเรามานะคะ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่าย อ่า ทีนี้ตอนที่เขามาตรวจร้าน นะคะ เขาก็จะมากันเป็นทีมเลยหลายคน โอเค ความสะอาดเรียบร้อย ขยะทิ้งตรงไหน อ่า ขยะติดเชื้อนะคะ ทิ้งตรงไหนนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาก็จะขอดูสี บางครั้งเขาจะขอดูสีว่า เอ๊ะ สีเนี้ยมีใบเซอร์ไหม แต่ว่าเจ้าหน้าที่บางเขตบางอะไรเขาก็ไม่ได้ดูนะคะ เราก็ควรจะดูสีที่แบบว่า โอเค ตัวนี้มีใบเซอร์หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ไว้ด้วยนะคะ ก็จะดีค่ะ ก็ติดร้านไว้นะคะ แล้วเรื่องจะจดทะเบียนพาณิชย์หรือจดบริษัทหรืออะไรยังไง ก็ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ปรึกษากับทางเทศบาลได้เลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้จดบริษัทนะคะ อ่ะ ก็อย่างของอาจารย์นี้ก็จะเป็นแบบมีทะเบียนพาณิชย์อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับเขตนะ ของอาจารย์อะ เขตเก่า เขตเก่าร้าน ร้านเก่าร้านแรกที่ ที่อยู่อะ ตอนนั้นอะ คือเขาจดทะเบียนพาณิชย์ให้ไง เออ แต่มาเขตใหม่อะ เขาก็บอกว่ามันเป็นงานบริการนะ มันไม่ต้องจด อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เนาะ ต้อง ต้องลองถามเขตของเราดูนะคะ แต่ถามว่า อ่า แล้วใบเนี้ย มันเอาไปใช้อะไรยังไงบ้าง โอเค หนึ่ง เวลาเขามาตรวจเรื่องอะไร มีปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เขามาตรวจ โอเค ร้านเราเนี่ย ถูกต้องตามกฎหมาย สอง เวลาเราทำงานนะคะ เราอยากจะไป อ่า เราเปิดร้านมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เราเช่าร้านเขาอยู่นะคะ เราจะไปกู้แบงก์ เราอยากจะซื้อตึก เราอยากจะซื้อบ้านนะคะ อ่า แบบนี้เราอยากจะซื้อรถแบบนี้นะคะ ใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนี่แหละค่ะ ที่เราต้องใช้นะคะ เพราะว่าถือว่าเราเนี่ยมีอาชีพนี้นะคะ เขาก็จะได้ อ่า มีเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นใบที่ออกโดยรัฐบาลนะคะ ยืนยันว่าเราทำอาชีพอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยไปยื่นกู้ทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้ หรือแม้กระทั่งที่เราจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ใบนี้ได้ด้วยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับช่างสักหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของอาจารย์ฟ้านะคะ ขอบคุณค่ะ